ครับคุณผู้ชมพบกับ Amazing World โลกพิศวงกันนะครับ วันนี้เรามาดู ห้า อันดับสัตว์แปลกใต้ท้องทะเลนะครับ ที่คุณอาจไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ มาดูอันดับที่ ห้า กันนะครับ เริ่มกันที่ ทากทะเลสีน้ำเงิน Blue Sea Slug นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษ Glaucus atlanticus นะครับ หน้าตา ไม่เหมือนทากไม่เหมือนหอยนะครับ Blue Sea Slug เป็นสัตว์จำพวกหอยนะครับ แต่จะมีรูปร่างลักษณะที่แปลกประหลาดไปจากหอยทั่วไป ตัวโตเต็มที่มีความยาวเพียงสามเซนติเมตร แม้จะมีขนาดเล็ก แต่พิษที่ซ่อนอยู่ในตัวมัน สร้างความเจ็บปวดไปสู่หัวใจและปอดได้นะครับ อันตรายนะครับ และอาจนำไปสู่การเสียชีวิต มันสามารถลอยอยู่เหนือผิวน้ำได้ ด้วยการพองถุงก๊าซในกระเพาะอาหารของตัวมันเอง สีฟ้าของตัวมันสามารถอำพรางให้กลมกลืนกับน้ำทะเลได้เป็นอย่างดี ทากทะเลสีน้ำเงินนะครับ หรือว่า Blue Sea Slug นี้กินสัตว์เล็กๆ รวมไปถึงสัตว์มีพิษขนาดเล็กเป็นอาหาร ทากทะเลสีน้ำเงินตัวนี้จะแพร่กระจายในมหาสมุทรทั่วโลกในหน้าน้ำเขตร้อนเท่านั้น ไปดูอันดับที่สี่กันนะครับ อันดับที่สี่นะครับ ปูเยตินะครับ เยติครับนะครับ ปูเยติ ปูชนิดนี้ถูกค้นพบในทะเลลึกแถบมหาสมุทรแปซิฟิก ห่างออกไปทางใต้จากเกาะอีสเตอร์ ราว หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ในเขตน่านน้ำของประเทศชิลีนะครับ การค้นพบนี้เป็นการค้นพบโดยบังเอิญ จากการที่มีเรือดำน้ำลงไปสำรวจทะเลที่มีความลึก สองพันสองร้อย เมตร และพบว่ามีตัวแปลกๆเกาะอยู่ที่รอยแยกตรงพื้นทะเล ด้วยลักษณะที่มีขนปกคลุมจึงถูกเรียกว่าเยติมาเรื่อยนะครับ ผมว่าดูแล้วเหมือนแมงมุมนะครับ เหมือนแมงมุม แมงมุมเผือกที่อยู่ใต้ทะเลนะครับ นอกจากนี้ปูเยติยังมีก้ามที่มีลักษณะ สีสันสวยงาม โดยมักจะยื่นก้ามเข้าไปในน้ำแร่ร้อนที่พ่นออกมาตามรอยแยกของพื้นทะเลนะครับ ทั้งนี้ก็ยังเป็นปริศนาอีกประการว่าการกระทำเช่นนี้ ทำไปเพื่ออะไรนะครับ จากอันดับที่สี่แล้วเราไปดูอันดับที่สามกันสำหรับ สัตว์หน้าตาแปลกประหลาดนะครับ มาที่อันดับที่สามกันนะครับ Squid Worm นะครับ หนอนหมึกนะครับ ชื่อไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่นะครับ หนอนหมึก หนอนหมึกเป็นหนอนทะเลชนิดหนึ่ง อาศัยอยู่บริเวณก้นทะเลเซลิเบส ระหว่างอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์อยู่ในเอเชียของเรานี่เองนะครับ เมื่อโตเต็มวัยหนอนหมึกมีความยาวประมาณ เก้าจุดสี่ เซนติเมตร และสามารถเคลื่อนที่ในแนวตั้ง โดยใช้คลีบเล็กๆที่เรียงตลอดความยาวลำตัว หัวของมันมีหนวดยาวยื่นคล้ายปลาหมึก และมีอวัยวะรูปเกลียวด้านหลังคอ ที่ช่วยในการรับกลิ่นรสในทะเล ทีมนักชีววิทยาทางทะเลแห่งสถาบันวิจัยสมุทรศาสตร์สคริปต์มลรัฐแคลิฟอร์เนียเป็นผู้ค้นพบสัตว์ประหลาดชนิดนี้ ในทะเลเซลิเบส ที่ความลึก สองจุดแปด กิโลเมตร หนอนหมึกจะลอยตัวอยู่เหนือพื้นทะเลประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรนะครับ ซึ่งเป็นระดับความลึกที่พบสิ่งมีชีวิตแปลกใหม่หลายชนิด ดูตอนมันว่ายน้ำนะครับ มันก็จะเหมือน กุ้ง ผสมแมลงแมงดาทะเลอะไรสักอย่างนี้นะครับ มาที่อันดับที่สองนะครับ อันดับที่สอง ปลา Sarcastic Fringehead นะครับ ปากกว้างมากนะครับปลาตัวนี้นะครับ แต่เขาไม่ได้อ้าปากอย่างนี้ตลอดเวลานะครับ Sarcastic Fringehead เป็นปลาหน้าตาประหลาดที่ค่อนข้างดุร้าย และมีนิสัยหวงถิ่น เมื่อโตเต็มที่มีขนาดประมาณ สามสิบ เซนติเมตร มีครีบหน้าอกขนาดใหญ่ และมีปากที่สามารถอ้าได้กว้างมากนะครับ เมื่อเกิดการต่อสู้กัน พวกมันจะอ้าปากประกบกันเพื่อวัดพลังและขนาดของปากนะครับ อาหารของมันคือกุ้งหอยปูปลาที่ขนาดเล็กกว่าปากของมัน มีถิ่นกำเนิดในมหาสมุทรแปซิฟิกแถบทวีปอเมริกาเหนือ มักอาศัยอยู่ในซากเปลือกหอยหรือตามร่องหิน ที่มีระดับความลึกที่ สามถึงเจ็ดสิบสาม เมตรนะครับ หน้าตาน่ากลัวและนิสัยก็ดุร้ายด้วยนะครับ โชคดีที่มันตัวไม่ใหญ่มากนะครับ มาที่อันดับสุดท้ายนะครับ สัตว์หน้าตาประหลาดประจำวันนี้นะครับ ปลาตีนสีชมพูนะครับ Pink Handfish นะครับ อันดับที่หนึ่งของเรานะครับ ปลาตีนสีชมพูตัวนี้ เป็นสัตว์สปีชีส์ใหม่ที่หายากนะครับ ก็คงจะ เจอตัวเป็นๆยากหน่อยนะครับ เพิ่งค้นพบเมื่อปี สองพันสิบ นี้เองนะครับ มันสามารถใช้ครีบในการเดินและเคลื่อนไหวบนพื้นทะเล ปลาตีนสีชมพูมีความยาวเพียง สิบ เซนติเมตร ตัวเล็กด้วยนะครับ แล้วก็หายากด้วยนะครับ พบที่เมืองโฮบาร์ตบนเกาะทัสมาเนีย ประเทศออสเตรเลียนี่เองนะครับ จบ ห้า อันดับนะครับ สัตว์หน้าตาแปลกใต้ท้องทะเลนะครับ ที่คุณไม่อาจเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ซึ่งในชีวิตจริงคงไม่ได้ไปเจอกันในท้องทะเลกันง่ายๆสำหรับ ห้า อันดับสัตว์หน้าตาประหลาดในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยสำหรับการรับชมคลิปด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งช่อง Amazing World นะครับ โลกพิศวงกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกันนะครับ ขอบพระคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ